ค่ะเรายังอยู่ในเรื่องแผ่นดินไหวเหมือนเดิมนะคะวันนี้เรามาพูดถึงแผ่นดินไหวหายนะแห่งเมืองบอมเปอีและเมืองที่มีหายนะที่มาจากภูเขาไฟวิสุเวียสนะคะ มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเพื่อนๆที่ request เข้ามานะคะรอชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอมเปอีนะคะเป็นภาษาลาตินนะคะเป็นนครของโรมันโบราณนะคะในยุคคศ62นะคะพศเลข2ตัวเลยทีเดียวนะคะ เป็นเมืองที่ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ในเมืองเนเบิลนะคะแคว้นคัมปาเนียและอยู่ในประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะ แผ่นดินไหวในครานั้นในปี62นะ เป็นการแผ่นดินไหวที่จัดความรุนแรงสะเทือนเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวที่ เคยเกิดที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียในปี 2004 นะคะในปี 2004 หรือที่เรารู้จักกันดีในการเกิดสึนามินั่นเองนะคะเกิดสึนามิที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยด้วยในครานั้นแหละค่ะนะคะน่าจะประมาณ8กว่าลิตรเลยทีเดียวนะคะการเกิดแผ่นดินไหวในปีคศ 62 ที่เมืองบอมเบอีนะคะแล้วก็เมือง เฮอร์คิวลาเนียนนะคะในครานั้นนะทำให้เกิด เขาเรียกอะไรนะความล่มสลายของอนุสาวรีย์ ที่สำคัญสำคัญมหาวิหารที่สำคัญสำคัญนะคะหรือบ้านเรือนประชาชนในครานั้นทั้งหมดเลยนะคะในครานั้นได้มีกวี นักปราชญ์กวีนะคะชาวโรมันชื่อเซเนกาได้อธิบายไว้ว่าการเกิดแผ่นดินไหวนี้เราเรียกว่ามวลลมใต้ผืน ดินนะคะเป็นลักษณะการวิ่งแล่นของ ลมที่อยู่ใต้ดินจนทำให้แผ่นดินสะเทือนนั่นเองนะคะแต่ในปีนั้นนะคะ ก็ชาวเมืองนะคะก็ยังได้กลับไปนะคะและร่วมแรงร่วมใจกันในการก่อสร้างมหาวิหารไอซิสและก็มหาวิหารอื่นๆรวมถึงอนุสาวรีย์อื่นๆเราถึงขั้นพวกโรงอาบน้ำนะคะชาวโรมันเป็นชาวที่ชอบอาบน้ำเหมือนกันนะเขาจะมี โรงอาบน้ำเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันหลังเราจะมาพูดกันนะอันนี้ติดไว้ก่อนนะคะแล้วก็ บ้านเรือนประชาชนใหม่ทั้งหมดนะคะบนบอมเบอีเลยนะบนพื้นที่นั้นเองนะคะเพราะว่า ครั้งนั้นมันเกิดแค่แผ่นดินไหวนะคะแค่ แผ่นดินไหวนะคะแต่ใน17ปีต่อมาหลังจากที่เกิดเรื่องเมื่อปีคศ62นะคะวันที่23สิงหาคมคศ79นะคะได้มีการเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ชาวเมืองก็ คิดว่าคงจะไม่รุนแรงนะในความรู้สึกของรัศมีว่าชาวเมืองเขาคงคิดว่าก็คงไหวไม่มากนะคะแต่วันที่24สิงหาคมนะคะปีคศหลังจากนั้นไม่กี่วันนั่นเองนะคะก็วันเดียวเด้อคศ79นะคะภูเขาไฟวิสุเวียสได้พ่นละอองนะคะได้พ่น เถ้าภูเขาไฟนะคะภูเขาไฟวิสุเวียสเนี่ยเป็นภูเขาไฟเขาเรียกนะภูเขาไฟในชั้นสลับนะจัดเป็นการระเบิดที่รุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ครั้งหนึ่งในโลกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้การเขาเรียกนะ พ่น การระเบิดในครั้งนี้นะคะ เป็นการระเบิดที่เราได้มีปราชญ์นะคะชาวโรมันมักจะมีปราชญ์เยอะนะคะปราชญ์ในที่นี้จะชื่อว่าพาลินีผู้เยาว์เป็นทั้งนักการเมืองแล้วก็เป็นกวีชาวโรมันได้ระบุบันทึกเอาไว้ว่าภูเขาไฟวิสุเวียสเนี่ยได้พ่นกลุ่มเถ้าควันเถ้าไฟ ลาวาอะไรเงี้ยนะคะขึ้นมานะ สูงมากแล้วก็มีปริมาณที่มากด้วยนะคะซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าวิสุเวียสเนี่ยพ่นกลุ่มควันพิษที่ประกอบไปด้วย เพตรานะคะแล้วก็ก๊าซภูเขาไฟนะที่แล้วก็ลาวาอันร้อนละเอียดแบบละเอียดเลยแหละออกมาสูงถึง33กิโลเมตรนะคะเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่ากลุ่มเถ้าภูเขาไฟในครานั้นนะฆ่าชีวิตชาวเมืองไป 15,000 คนนะคะแล้วก็ภูเขาไฟเถ้าภูเขาไฟนั้นปกคลุมเมืองบอมเปอีเนี่ยมีความสูงถึง 4-6 เมตรเลยทีเดียวนะคะและเพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าเอ้าก็คุมไปสักขนาดนั้นทำไมในปัจจุบันนี้เราถึงได้เห็นซากของภูเขาไฟที่ เขาเรียกนะซากของภูเขาไม่ใช่ซากของภูเขาไฟขอโทษค่ะซากอารยธรรมแล้วก็ ความเป็นมาเป็นไปในตอนนั้นน่ะทำไมเราถึงได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ ก็ได้มีนักโบราณคดีนะคะเขาได้สำรวจโพรงนะคะคือมันเป็นเถ้าภูเขาไฟที่ถล่มทับกันมานะพอนานๆไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีการเย็นตัวลงนะคะมันก็จะมีเป็นโพรงนะคะก็นักโบราณคดีเนี่ยเขาก็ไปสำรวจกันนะคะไปสำรวจแล้วก็ไปเจอโพรงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเทปูนพลาสเตอร์เนี่ยลงไปในโพรงนั้นนะคะเทปูนพลาสเตอร์ไปนั้นจึงทำให้สามารถที่จะเห็นอิริยาบถนะคะของบุคคลที่ ตอนนั้นหนีไม่ทันนะคะหนีไม่ทันเถ้าภูเขาไฟหนีไม่ทันลาวานั่นเองนะคะความร้อนนะคะก็เลยทำให้เราเห็นเป็น เขาเรียกนะเป็นโครงร่างเป็นอิริยาบถต่างๆของผู้คนในสมัยนั้นนะคะรวมถึงภาพฝาผนังใดๆก็แล้วแต่ในเมืองที่ยังคงสมบูรณ์อยู่นะคะในปัจจุบันที่เพื่อนๆที่ไปเที่ยว อิตาลีนะคะก็ไปแวะชมเมืองบอมเปอีได้นะคะแล้วก็ ดู สภาพชีวิตความเป็นไปความเป็นมาของชาวเมืองนะคะได้นะ จากสภาพจริงเลยทีเดียวนะคะจากสภาพจริงเลยนะคะเพราะว่าในตอนนั้นคือชาวเมืองเราไม่แน่ใจว่าเขาหนีไม่ทันหรือเขาคิดว่ามันไม่รุนแรงนั่นเองนะคะก็ ถ้าชอบ กดหัวใจ กดคอมเมนต์นะคะ หรือถ้าสนใจเรื่องราวอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่าใดๆนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ อย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีเพื่อนๆเราขอ request มาแล้วสมีก็เอามาพูดให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ และกด ติดตามกันนะคะ เพื่อที่จะได้เจอคลิปที่ดีๆมีสาระ ประโยชน์เผื่อจะมีสาระขอโทษค่ะเผื่อจะมีสาระประโยชน์ดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ